ทุกคนทุกคนดูฉันอยากจะกรี๊ดให้เธออยากจะกรี๊ดดังๆนะถ้าไม่อายคนนะทุกคนดูบรรยากาศสิทุกคนนี่คือร้านเฉลิมไทยนี่คือปลาหมึกทั้งตัวทุกคนเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำลพบุรีที่แบบว่าเดินมาจากโรงแรมไม่ได้ไกลนะแต่ฉันเดินเองฉันเดินอ้อมฉันเดินมาจากโรงแรม JRD Grand จ้ะทุกคนตรงตั้งแต่ป่าหวายป่าตาลเดินมาชมวิวมานะฮะคนก็ขับรถมาแป๊บเดียวจากทุกคนจากในเมืองแค่กิโลกว่าเองประมาณ800กว่ากับประมาณอย่างเงี้ยจากบ้านวิชาเยนศาลพระการไม่ไกลทุกคนแต่ฉันอยากเดินเพราะฉันไปพักที่ JRD Grand ซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบทิวทัศน์บรรยากาศดีมากก็เลยต้องเดินชมเมืองมาได้เห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นเห็นปะจะมีที่ไหนทำแบบนี้ไม่มีดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ก่อนเป็นปลาหมึกทุกคน เป็นแบบปลาหมึกอันไหนอันไหน นี่แถวๆนี้นี่มีทั้งปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็นเย็นตาโฟปลาหมึกก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาหมึกเห็นไหมทุกคน นะครับ ดูเอาน่าทานทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศสิทุกคน ฉันอยากกรี๊ดดูสิทุกคนติดกับโรงเรียนนานาชาติอยู่ตรงแถวตำบลวัดพรหมมาศตรงนี้ทุกคน โอ้ยตายดูบรรยากาศแบบนี้วิวล้านล้านเลยนะวิวร้อยล้านเขาเรียกอย่างเงี้ยอร่อยไหมล่ะทุกคนดูหน้าตาน่าอร่อยไหมเดี๋ยวจะชิมนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ พอมีคนบอกว่าฉันพูดผิดพูดถูกเลยดูสิทุกคนนี่ ปลาหมึก เป็นตัวตัวเดี๋ยวต้องลง TikTok ด้วยนะฮะ อร่อย ไม่ต้องปรุงเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไว้ก่อนเอาไอ้นี่ต้นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าต้นเบาบับนะเนี่ยที่บ้านฉันมี เอานี่ต้นเบาบับเหรอมาได้ไงเนี่ย นี่ต้นเบาบับนี่ใช่ไหม ต้นเบาบับต้นไม้ยักษ์นะเนี่ย ว้ายเราเจอต้นไม้ยักษ์เราปลูกอยู่ที่บ้าน ต้นไม้ยักษ์มาอยู่นี่ที่เฉลิมไทยทุกคนไปดูในร้านซะก่อนนะมี CMC ใต้ชามด้วยนะใครกินชามไหนจะมีหมายเลข CMC ทุกคน ต้นเบาบับลูกต้นเบาบับนะฮะ เนี่ยค่ะ นะฮะบรรยากาศดูสิอันนี้ก็จะมีหน้าวัวใบนะฮะแล้วก็นี่ยกไปกลับไปแล้วนะชุดหนึ่งชุดอะไรลูกค้าแน่นร้านมากเรามาถ่ายเก็บบันทึกมาฝากกันนะทุกคนนี่ ข้างในจะเป็นห้องแอร์ นี่ไง CMC นี่ CMC นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นใบที่ไม่ต้องยกนะ ถ่ายอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งแอร์เย็นๆจะอยู่อย่างนี้ทุกคนบรรยากาศ นะฮะ นี่จ้า นะฮะโปสเตอร์หนังไทยเก่าๆนะฮะ CMC ใต้ชามนะครับทุกคนอ๋อหยุดทุกวันจันทร์อร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้วถ่ายก่อนจะไปกินต่อ ทุกคน นี่ให้ดูด้านหน้า อยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเราไม่เคยเห็นร้านแบบดีแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เดินมานะทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งจากในเมืองประมาณ900 เมตร800ก็เอาเป็นพันเมตรแหละกิโลหนึ่งอะทุกคน นะสำหรับคนที่ไม่เคยเดินก็จะบอกว่าไกลนี่ก็ต้องเดินทางก็ต้องนักเดินทางสิทุกคนโอ๊ยตายฉันกรี๊ดมากเลยเห็นต้นเบาบับด้วยเห็นชามยักษ์เห็น CMC ยักษ์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือใต้ชามเราจะ CMC ไปอัตโนมัติให้เราเลยนะเดี๋ยวจะยกกินเสร็จแล้วจะยกดูนะทุกคน ฉันพูดดังมากไม่ได้ไงคลิปนี้เพราะว่าคนเขาจะมองตกใจ อันนี้ที่เที่ยวที่ประทับใจแต่วัดเสาธงทองอยู่ในเมืองเลยไปมาแล้วจ้ะ เป็นเสาธงสีทองบ้านวิชาเยนเมื่อกี้เดินมาประมาณ1,000 เมตรจากบ้านวิชาเยนนะ มาร้านเฉลิมไทย1,000 เมตรนะฮะ อันนี้อนุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์เมื่อวานไปมาแล้ว ที่ร้านบ้านไม้คาเฟ่นะฮะแต่ไม่ได้ไปนมัสการท่านไว้โอกาสน่าจะกลับมาเพราะว่ามันไป อีก400 เมตรยังไม่ทันได้เดินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเขาวงพระจันทร์ นะอยู่ไม่ไกลจากเขาพระงามที่มี โรงแรม JRD Resort แต่เมื่อวานเนี่ยเราพักที่ JRD Grand นะเดินมาประมาณ6 7 8 กิโลนะ ก็พยายามให้มันดูไกลๆเข้าไว้อะแต่เดี๋ยวมันไกลสำหรับคนที่ไม่เคยเดินไง นะเราเดินชมเมืองมาผ่าน5แยกผ่านนมไม่มี6ผ่านเชฟอั๋นตรงนั้นใช่ไหมฮะเดินมาเรื่อยๆนะฮะพอเดินเล่นไลน์มาเล่นมือถือมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตลาดบนเมืองไปซื้อของฝากได้ทุกคน อันนี้ชื่อเพราะมากวัดมณีชลขันธ์เดี๋ยวต้องหาทางไปให้ได้น้ำตกวังก้านเหลืองอันนี้คือน่าจะติดหูคุ้นกับคนไทยอำเภออะไรเอ่ย ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งรู้จักแต่ป่าสักชลสิทธิ์ทุกคนเดี๋ยวไปทานดีกว่า นะฮะทุกคน มีต้นไม้ด่างด้วย นะฮะหงสาวดีด่างทุกคนว้าว สวยไหมหาดูยากนะมาที่นี่ก็ได้เห็นบรรยากาศอะไรที่หายากมีต้นเบาบับนี่ก็คุ้มนะทุกคน เบาบับเนี่ยจริงๆเขาน่าจะไปปลูกหน้าร้านเนาะจะเป็นแบบโอ้โหแลนด์มาร์คที่แบบ เด่นมากๆเลยอ่ะมาดูกันอร่อยมากเลยขนาดเราเพิ่งชิมเมื่อกี้เองอ่ะยังไม่กินเต็มๆเลยนะทุกคน อร่อยอร่อยทุกคนจ๋าอร่อยจริงแต่ไม่ต้องปรุงจ้ะ อร่อยมาก ทุกคนจ๋าดูปลาหมึกสิ ดูปลาหมึกเป็นตัวๆเลยนะไข่ ยางมะตูมทุกคนจ๋าคืออร่อยมากคือคำว่าอร่อยไม่ต้องบรรยายเนาะ มันพอดีอ่ะจัดจ้านพอดีไม่เผ็ด ไม่เค็มไม่หวานไม่เปรี้ยวจนเกินไปมันอยู่พอดีอยู่ในจานนี้ทุกคน อร่อยมาก ดูหน้าตาเมนูมีขนมถ้วยด้วยทุกคน อ่ะขนมถ้วย ดูสิ เมนูทุกคน อลังการเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้กันสเต็กก็มีนะทุกคน บรรยากาศจะเป็นแบบว่า ชอบมากตรงนี้จะมีต้นเฟิร์นเห็นไหมพาต้นไม้เลื้อยขึ้นต้นไม้พันเห็นไหมฮะทุกคน สุดยอดนะ เดี๋ยวเราโพสต์ก่อนนะทุกคนคลิปนี้แล้วก็จะรับประทานเผื่อทุกคนนะครับเฉลิมไทยจะอยู่ที่แถวตำบลวัดพรหมมาศแถวนี้เดินมาไม่ไกลนะฮะจากบ้านวิชาเยนในเมืองลพบุรีนะจ๊ะถ้าเดินแล้วจะผ่านแม่น้ำสวยด้วยนะตรงนั้นจะมีแม่น้ำทุกคน เดี๋ยวขอทานก่อนนะทานก่อนนะทุกคนจ้าพูดอะไรไม่ถูกเลยวันนี้นะฮะ นะ